ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปานุรดำซิ่งนะครับ วันนี้ก็พามาดู ล้มต้นไม้ใหญ่ครับ มาดู โอ้โห บิ๊กเบิ้มเลย <laughs> เอ้ย มึงตั้งจัดหลัง
เตรียมตัว เตรียมตัว ไปดูนะ ดึง
ปรูม มาเลย
เ
วลากัดเดิม ชาวบูเจ
ลม
ชาวบูนั่นนะ
ลมพัดตึง
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
นายแน่มาก
<laughs> โอ้โห ตากล้องนี่สามคนเลยนะครับ หลายช่องครับ พอดีก็กลับมาจากโรงเรียน พี่โทรตามต้องวิ่งมาถ่ายพอดีเลยนะครับผม นาที ถ่ายได้นาทีเดียวเอง ลืมไม่ได้กินแต่เด้ นี่บ่นายโมสงสัยมันดูเลย
ปากเข้มรอเลย
ถูตุถูเตียงไหน กวนนี่ก็อยู่ใจเฮาอ่ะ
โอ้ย อยู่ใจมา <laughs> ผู้สันเนาะ มาติดเลย อยู่ใจนี่
ป่านี่ตี
โตตั้งอ้อ
สงสัยนี่มันดอดร่อยนี่ ตอนี่ยังใหญ่เลยครับ เจอพี่โมจัดการครับ สวัสดีครับ ช่องดังครับผม เชิบเชิบปีดา พี่โมแกล้มไปแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเดินดูในป่าหน่อยละกัน โอ้ ย้อนแสง ต้นนี่ยังใหญ่เลยครับ ไม่ใช่ต้นนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง นี่ โอ้โห อยู่ในวัดชุมแสงครับ ถ้าไปฝั่งนั้นนี่โดนสายอ่ะ ตั้งแต่เที่ยงแล้วเขาว่า ผมเลิกเรียนมาถึงพอดีพี่โทรตามเลยวิ่งมาถ่าย อยู่ชุมแสง ในวัดนะครับผมดู เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งก่อน ดูครับดู นี่นะครับ โอ้โห ใหญ่มากเลย ต้นอะไรเนาะภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจ ขออภัยด้วยนะครับ บิ๊กเบิ้มเลยบิ๊กเบิ้มเลยต้นนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง YouTube ปะนงรถดำซิ่งด้วยนะครับ นี่ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ ต้นไม้นี่ถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียว